นะครับมืดสนิทเลยครับผม กำลังมุ่งตรงมาครับผม โอเคครับหนักเลยมาถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับ โอ้ดูครับ ไม่ได้นี่ครับผม ลิงมานะครับผม โอ้หนักเกินครับหนักเกิน เกินมาด้วย โอ้ย เดี๋ยวปากกันนายอีกทีนึงครับผม ตกทั้งวันครับตกทั้งวัน